สวัสดีค่ะ หนูนางสาววิชาดา บัววัน รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดหกสาม ค่ะ
ครับผมนายปภินวิทย์ ดอนหล้า รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ห้าสาม ครับ
ค่ะ ผลงานที่เราจะทำมานำเสนอวิชา mini project ของดิจิตอลนะคะ ก็คือไม้กั้นเปิดปิดอัตโนมัติของลานจอดรถค่ะ โดยอุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะคะ อย่างแรกก็คือเซนเซอร์ อาร์ เอฟ ไอ ดี แล้วก็จอ แอล ซี ดี ค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น protoboard ค่ะ แล้วก็ Arduino Uno อาร์ สาม แล้วก็อย่างสุดท้ายคือมอเตอร์ servo ค่ะ โดยหลักการทำงานคร่าวๆนะคะ ก็คือเมื่อเราเอาคีย์การ์ดที่มี ยู ไอ ดี การ์ดที่เรากำหนดลงในโปรแกรมที่เราเขียนลงใน Arduino แล้วเนี่ย เมื่อนำมาแตะก็จะทำให้มี input เข้ามาที่ Arduino แล้วพอ Arduino ประมวลผลตามโปรแกรมที่เราตั้งค่าไว้ ก็จะส่ง input มาที่ Servo ให้ Servo เปิดหรือว่าปิดการทำงานค่ะ แล้วก็จะส่งค่ามาที่หน้าจอ แอล ซี ดี ว่ามันคือคีย์การ์ดที่มี ยู ไอ ดี ที่เราทำการตั้งค่าไว้ไหม ถ้าเกิดตั้งค่าไว้ก็จะขึ้นให้อ่า servo เนี่ยทำงาน แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ ยู ไอ ดี ที่เราตั้งค่าไว้เนี่ย ก็จะทำให้ตรงนี้ขึ้นว่า wrong card ก็คือ servo ก็จะไม่ทำงานค่ะ ค่ะ ต่อไปหลักการทำงานนะคะ เราสมมุติให้รถคันนี้มี ยู ไอ ดี ที่เราได้ตั้งค่าไว้แล้ว เมื่อเราไปแตะกับเซนเซอร์ ตัว servo ก็จะเปิดและรถก็สามารถผ่านไปได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรถที่เราไม่ได้ตั้งค่า ยู ไอ ดี ที่กำหนดเอาไว้ เมื่อเอาไปแตะกับเซนเซอร์ ก็จะขึ้นคำว่า wrong card ค่ะ
ครับ ส่วนการนำมาประยุกต์ใช้นะครับ คือเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้เกี่ยวกับไม้กั้นเปิดปิดรถอัตโนมัติครับ หรือจะนำไปประยุกต์ใช้กับพวกระบบ Easy Pass หรือ F Pass ในทางด่วนครับ